เพื่อนๆที่รัก วันนี้พี่แดงมีเมนู พี่แดงจะยำขนมจีนจ้ะทุกคน เครื่องจะแน่นหน่อยนะคะ นี่ค่ะ มีปลาทู มีหมูยอ นะคะ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวนะจ๊ะ ขิงหั่น ตังโอหั่นนะจ๊ะ เครื่องมันจะเยอะมาก แต่เมนูนี้ ค่อนข้างแซ่บนี่ค่ะ มะม่วงหั่นเต๋าหอมแดงหั่นเต๋านะจ๊ะ นี่ค่ะ พริก ข้าวคั่วพริกป่นกับพริก จินดาหั่นนะจ๊ะ จ้ะเครื่องมันจะแน่นหน่อย น้ำปลาร้าสำเร็จรูป กับน้ำปลา พี่แดงใส่ผสมกันมาแล้วค่ะ น้ำน้ำตาลทรายชูรสนิดหน่อย นะจ๊ะ นี่ค่ะ พี่แดงใส่มะเฟืองด้วยนะคะทุกคน มะเฟืองด้วย มะนาวหั่นค่ะหมูยอ หั่นสวยงามปลาทูแกะก้างออกเรียบร้อย นะจ๊ะ พี่แดงจะลงมือแล้วค่ะ ลงมือยำแล้วจ้ะ นี่ค่ะพี่แดงจะใส่นี่ค่ะน้ำปลาร้าเลยจ้ะ น้ำปลาร้าสำเร็จรูปลงไปแล้วนะจ๊ะ ใส่น้ำปลาร้า ใส่ปลาทู จะดังหน่อยนะ ใส่ปลาทูหมูยอลงไปเลย ใช้มือนะจ๊ะ ใส่ถุงมือจ้า นะจ๊ะ คนเลยโคเลโคเลไปเลย โคเลโคเลเลยจ้ะ นี่ค่ะ โคเลโคเลโคเลเลย น้ำปลาร้าปรุงสุกนะจ๊ะใส่ถั่วลิสงเข้าไปเอ้ใส่ถั่วฝักยาวไป แซ่บๆนี่จ้ะ ใส่ขิงหั่นลงไป นี่ค่ะขิงหั่น หอมมาก ใส่มะม่วงกับมะม่วงกับหอมแดงลงไปมะม่วงหั่นลูกเต๋าหอมแดงลงไป ใส่พริกลงไปจ้ะ พริกป่นกับพริกขี้หนู น้ำตาลทรายชูรสลงไป จ้าคนโคเลโคเลโคเลเลย แซ่บๆจ้า ใส่ มะเฟืองลงไป บีบมะนาวจ้ะ มะนาวใส่ทั้งเปลือกเลยบีบไปเลยหนึ่งลูก เพราะว่าเฟืองก็เปรี้ยวแล้วนะจ๊ะ จ้ะ แซ่บๆด้วยแหละ เมนูนี้นะถ้าซื้อก็ทานนะจะเครื่องไม่แน่นอย่างนี้ แต่พี่แดงทำเครื่องแน่นมากจ้า สุดท้ายใส่ขนมจีนลงไปจ้ะทุกคน นี่ค่ะ ขนมจีนแล้วแต่ว่าเราจะทานเยอะจะทานน้อยนะจ๊ะ พี่แดงใส่ครึ่งกระจาดนะ นี่จ้ะ ยำขนมจีนเครื่องแน่นๆจ้ะทุกคน เครื่องแน่นๆเด้อ แซ่บๆเด้อ ใส่ข้าวคั่วลงไปจ้ะ นะคะใส่ข้าวคั่วด้วย หอมๆมันจะหอมข้าวคั่ว เขาจะใส่ผักชีใบยาวแต่พี่แดงใส่ ถังโอโรยลงไปเลยจ้ะ นี่ค่ะ เมนูนี้เอเมนูนี้อาจจะคลิปอาจจะยาวหน่อยแต่พี่แดงไม่ตัดต่อเลยค่ะ ทำให้ดูเลยว่าเครื่องมันแน่นๆหน่อย อร่อยอร่อยนะคะรอทานด้วยกันจ้า มารอทานด้วยกันเลยจ้า รอทานด้วยกันเลยจ้า นี่จ้ะ เทเลย เทใส่กระจาดเลยจ้า ใส่ถาดเลยจ้าเมนู แซ่บๆจ้า เห็นไหมคะ ยำปลาทูแซ่บๆยำ ขนมจีนใส่ปลาทูแซ่บๆนี่ค่ะผักเคียงมีค่ะ ยอดมะกอกนี่ค่ะ แซ่บๆมากอร่อยอร่อยจ้ามาอร่อยด้วยกันนะจ้าคลิปยาวหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะเอาไว้ชมค่ะอร่อยอร่อยจ้า